ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 9 อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็ขอจงใคร่ครวญดู จงกระทำทุกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้และได้รับได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้า และสันติสุข และพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงสถิตกับท่านนะ ในพระวจนะตอนนี้ก็ เป็น ถ้อยคำของอาจารย์เปาโลที่พูดหนุนใจ พี่น้องชาวเมืองฟิลิปปี นะครับให้ วางใจพระเจ้านะครับโดยการที่ อธิษฐานนะในความทุกข์ร้อนในเรื่องต่างๆนะที่เป็น ความวิตกกังวลหรือบางสิ่งที่เป็นเรื่องของความปรารถนา ก็ด้วยการที่เราต้องอธิษฐาน การวิงวอนและการขอบพระคุณ อธิษฐาน นะในหลักตรงนี้ก็มี3อย่างก็คือ เวลาเรามีปัญหาเจอความทุกข์เยอะทุกข์ร้อน ในความยากลำบากต่างๆสิ่งที่เราต้องทำคือการอธิษฐาน การวิงวอน อันแรกอธิษฐาน อันที่2คือวิงวอนอันที่3คือการขอบพระคุณ อธิษฐาน ก็คือการที่เราต้อง แสวงหาพระเจ้านะเข้ามา ร้องทูลพระองค์ ส่วนการวิงวอนเนี่ย มันก็เป็นการลึกเข้ามาอีกหน่อยก็คือการที่เรา เข้ามา อุทิศตัว ในการอธิษฐานนะการอดอาหาร การแสวงหาพระเจ้าด้วยใจที่มีความปรารถนาอันแรงกล้า นะครับ และอันที่3ก็คือการขอบพระคุณ การขอบพระคุณ ก็คือการที่เรา รู้ว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเรา นะแน่นอนเมื่อเราอธิษฐานเราวิงวอนกับพระองค์เราร้องทูลพระองค์ ในข้อที่7พระคัมภีร์ก็บอกว่าแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูเมื่อเรา ไม่ทุกข์ร้อนเราเริ่มต้นอธิษฐาน และเราอธิษฐานด้วยจิตใจที่วิงวอนจิตชีวิตวิญญาณที่ปรารถนาพระองค์ และเราก็ขอบพระคุณพระองค์ การขอบพระคุณจะทำให้เรา ได้รับสันติสุข ที่เกินความเข้าใจเนี่ยก็จะมาคุ้มครองจิตใจของเราไว้ในพระเยซูคริสต์ และเปาโลก็ยังหนุนใจว่า เมื่อเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำอีกอย่างก็คือการที่เราจะต้องคิดในสิ่งที่ดี ใคร่ครวญในสิ่งที่ถูกต้อง นะการที่เราทุกข์ร้อนก็เพราะว่าเรา คิดในสิ่งที่ แง่ลบคิดในสิ่งที่ไม่ดีคิดในสิ่งที่ไม่ควรจะคิด ก็ทำให้เราขาดสันติสุขขาดความชื่นชมยินดี นะเปาโลก็หนุนใจให้เราคิดในสิ่งที่ดีเช่นสิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม นะสิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศสิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญก็ขอจงใคร่ครวญดูก็คือให้เราพิจารณา มองดูใคร่ครวญในสิ่งที่ดีมีสิ่งดีมากมายที่เราสามารถ เก็บเอามาคิดเอามาใคร่ครวญได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปใคร่ครวญในสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ ไม่ถูกต้อง นะฮะเราควรจะ เก็บหรือใคร่ครวญ โฟกัสในสิ่งที่ดี นะอะไรเป็นสิ่งที่จริงความจริงคืออยู่ในพระวจนะ สิ่งที่น่านับถือ อะไรบ้างที่เรารู้สึกให้ความเคารพนับถืออาจจะเป็นบุคคล อาจจะเป็น หลักการหรือสิ่งต่างๆที่ดีเราก็คิดในสิ่งที่ดี นะสิ่งที่ยุติธรรมมองไปในแง่ของความยุติธรรมของพระเจ้าสิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก ใช่ไหมครับหรืออีกหลายๆสิ่ง นั้นสิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญก็ขอจงใคร่ครวญ นะครับเปาโลก็บอก ก็พูดถึงตัวเองด้วยว่า จงกระทำในสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้และได้รับได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าแล้ว และพระเจ้าสันติสุขจะ ทรงสถิตกับท่าน ก็คือเมื่อได้เรียนรู้อย่างนี้เนี่ยตัวเปาโลเองเนี่ยก็เป็นคนที่ เป็นแบบอย่างด้วยนะฮะ เปาโลบอกว่าจงเรียนรู้จงกระทำสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้ ได้รับได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้า นะมีอยู่4คำ นะก็คือ ท่านได้เรียนรู้ ได้รับไว้ ได้ยินและได้เห็น นะก็คือเราได้เรียนรู้จาก ตัวผู้นำ และได้รับเอาไว้นะครับได้ยินสิ่งที่เปาโลพูดและได้เห็นในสิ่งที่เปาโลได้กระทำ นะและพระเจ้าสันติสุขจะทรงสถิต กับท่าน นะก็คือให้เราเรียนรู้นะครับแล้วก็รับมันไว้เป็นชีวิต แล้วก็เมื่อเราได้ยิน และเราได้เห็นแล้วนะในสิ่งที่ คนหลายคนหรือผู้นำเป็นแบบอย่างแก่เรา แล้วสันติสุขแห่ง ของพระเจ้าเนี่ยก็จะสถิตอยู่กับท่าน เหมือนกับในข้อที่ 7 เลยที่พระคัมภีร์ว่าแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ในข้อที่ 9 ก็จงกระทำสิ่งเหล่านี้ และพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงสถิตกับท่าน นะครับก็อย่าหนุนใจ พวกเรานะครับให้เรารู้ว่าอย่าให้เราทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆ นะแม้แน่นอนเราอาจจะด้วยความเป็นมนุษย์เรามีความทุกข์ร้อนมีความวิตกกังวล แต่สิ่งที่เราต้องทำคือการคุกเข่าลงอธิษฐานวิงวอนพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้า ในขณะเดียวกัน เราก็ใคร่ครวญสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรจะคิดมากกว่าจะไปคิดในสิ่งที่ ไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่ไม่เหมาะสม หรือคิดแง่ลบนะฮะ เมื่อเราทำได้อย่างนี้นะครับเราได้เรียนรู้เราได้รับเอาไว้เราได้ยินแล้วแล้วเราได้เห็น นะแล้วก็ได้ลงมือกระทำได้ด้วยเนี่ย ก็จะทำให้พระเจ้าแห่งสันติสุขเนี่ยได้ครอบครองแล้วก็สถิตอยู่ในชีวิตของเรานะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับสวัสดีครับ